พีเคเปิดชีวิตจริงตอนอยู่ที่นิวยอร์กที่คนไทยทุกคนมักเข้าใจผิดกัน เผยชีวิตจริงเข้าใจผิดกันทั้งประเทศ จากที่เห็นไลฟ์สไตล์ของพิธีกรชื่อดัง พีเคปิยวัฒน์ เข็มเพชร ทำงานเก่งร่ำรวยสุขสบาย ประสบความสำเร็จมากมายจนหลายคนชื่นชม หากย้อนไปเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือหนึ่งปีที่แล้วนั้น ทางช่อง ยูทูป ต้นหอม ได้ดำเนินรายการโดยดีเจต้นหอมได้เผยคลิปอาณาจักร พีเคและโยเกิร์ต เรือนหอสุดหรูริมแม่น้ำร้อยล้านบาท มีบางช่วงบางตอนเล่าถึงชีวิตในวัยเด็ก ตอนที่อยู่อเมริกาบอกว่าไม่ได้ร่ำรวยตั้งแต่เกิดเป็นคนขยัน ตอนมาแกรมมี่ใหม่ๆ อยากเป็นนักร้อง และยากจนมาก ตอนแรกได้เงินเดือน เจ็ดพัน บาท มาสมัครเป็นดีเจ ได้เงินเดือน เจ็ดพัน บาท อยู่นิวยอร์ก กลับจากนิวยอร์ก ได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท ถามว่าตอนที่อยู่นิวยอร์กทำอะไรหรอ ทุกอย่างตั้งแต่อายุ สิบสาม ก็เช็ดโต๊ะ เก็บโต๊ะ ล้างห้องน้ำ เคยทำงานธนาคารถึง สาม ปี เป็นเด็กเก็บสต็อก เป็นเทรนเนอร์สอนยกเวท บ้านไม่ได้ร่ำรวยเลย นี่คือคนไทยที่คิดว่าใครที่ไปอยู่เมืองนอกจะต้องรวย และแบบที่สองคือหากินเอาเอง ดิ้นรน พี่อยู่ในแบบที่สอง
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too.